บทที่สิบสี่ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตูหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอาทโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังอะเอตะ ทะโหสีอายังโขภควาสักเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสาหิจโลกธาตูหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยันนูนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกะคาถาภาเสยามาติอาทโขตาเทวตาเสยถาปินามะภะละวาปริโสสมิชิตังวาพาพาหังปาสาเลยะปะปาสาลิลิตังวาพาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุปุระโตปาตุละหังสุอาทโขตาเทวตาภควันตังอะ อภิวาเทตวา เอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีมหาสมโยปวานัสมิง เทวกายาสมาคตาอาคตัมมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตา เยวะอปราชิตสังคันติอาทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีตตละภิกขโวสมทะทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิลักขันติปันทิตาติ อาทะโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเชตวาขีลังเชตวาปรีขังอินทขีลังโอหจนะมะเนเมชา เตจารันติสุทธาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอาทะโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนะเตคมมิสันติอป ปายภูมิงปหายะมานุสสังเทหังเทวกายาเกเทวกายังปริปุเรสันติติอาทะโขภควาภิกขุภิกขุอามันเตสิเยภุยเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกธาตูสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงญาติปมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสามปีภควันตานังเอตปะละมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมยหังเอตาเอตาละหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังอาตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปีไมยหังเอตาละหิอาจิกิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิกิตตยิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ เทสิสสามิภิกขเวเทวกายานังอานามานิตังสุนาถะสาธุกังมนสิกโลถะภาสิสามีติเอวัมพันเตติ โขเตภิกขุภควันภวะโตปัจจัตโสสุงภควาเอตทะโวจะ สีโลกมนุสกัสสามิยัตถะภูมิมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขพลังปหิตตัตตาสมาหิตาปัททูสีหาวาสลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตามนะสาสุทธาวิปัสสันนมนาวิลาพิยโยปัจจสเตยัตตวาวะเนกาปิรวัฏเวตโตอมตายิสัทธาสาวเกสาสเนละเตเทวกายาอภิกันกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะ เตจะอัตตปมะกาลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปาตุลาหุยานังอามนุสสานะทัสนังอเปเกสตสมัทธขุงสหัสสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอามนุสสานะมัทธสุงอเปเกนันตัดมัทธคุงทิสา สัพพาพุทธาอาหุงตัญจะสัพพังอภิยายะวะวะขิตวานะจักขุมาตโตอามันตายิสัทธาสาวเกสาสเนละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตตายิสามิคิลาหิอนุปปะโส สัตตาสหัสสาวยักขาภูมากาปิละวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนางสามิติงวานังชะสหัสสาเหมะวตายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนางสามิติงวานังสาตาคีลาติสหัสสายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนางสามิติงวานังอิเจเตโสรสสหัสสายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนางสามิติงวานังเวสามิตาปัญจสัตตายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนางสามิติงวานังกุมพิโลราชคหิโกเวปุลสสนิเวสนัง พิยโยนังสัตตสหัสสังยักขานังปยิรูปาสติกุมพิโลราชคหิโกโสปาขาสามิติงวานังปุริมันจะที่สังราชาทัตตาลโถปัสสาสติขันธพานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตสะพหาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสามิติงวานังทักขีนันจะที่สั่งราชาวิรุณโหตปัสสาสติกุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตสะพหาโวอินทนามามหาพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังปัจฉิมันจทิสังราชาวิรูปโขปัสสาสตินาคานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหาโวอินทนามามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังอุตารัญจทิสังราชากูเวโรตปัสสาสติยะขานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหาโวอินทนามามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังปุริปุริมัทิสังทัตตลัตโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกูเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชา สมันตาจตุโลทิสาท่านทัลละมานาอัฏฐังสุวะเนกาปิละวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาโควัญจานิกาสถามายากูเถนทุเวเถนทุวิภูจะวิภูโตสหะจันทโนกามาเสโถจะกินนุมัตถุนิมันทุจะปะนาโทโอปมัญโยจะเทวสูโตจะมาตลิจิตตะเสโนจะขั้นทัพโพนะโลราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพะลูสุริยวัชสาเอเตสัญเยจราชาโนขันทัพพาสหราชุภิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาถาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตัญชกากัมพลัสสตลาอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทัตตลัฏฐาจาอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาขสมิติงวนังเยนาคาราเชสหัสสาหารันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนามัตนะปตตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตะตถานาคราชานะมาสิสุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธสันนะหาหิวาจาหิอุปวะหายันตานาคาสุปนาสารณะมะกังสุพุทธังชิตตาวะชิละหัตหัตเถนะสามุทังอสุราสิตาคาตโลวาสวัตเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราทานะ ทานะเวคสาเวปาจิตติสุจิตติจะปหาลาโทนมูจีสหาสตันจะภาริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสานในหิตวาพระลิงเสนางลาหุพัทธมุปาขมุงสามโยธานิพันทันเตภิกขุสมิติงวานัง อาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวาลุนาวาลุนาเทวาโสโมจายะสัสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทะเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสามิติงวานังเวนทุจะเทวาสหาลีจาอาสมาจาทุเวยมา จันทัสสูปานิสาเทวาจันทมาคูปุลักขิตาสุริยสุปานิสาเทวาสุริยมาคูปุลักขิตานักขัตตานิปุลักขิตวาอาคูวันมันทวลาหกาวสุนังวสะวสะวาสโวเศโถสกโกปาขาปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาถาคูสหภูเทวาชาลามัคคิสิขาลิวะอาริธกาจโลชาจาอุมมาปุพพนิพาสิโนวารุณาสหธรรมาจะอาจุตตาจะอาเนชกาเหเลยยจุลุจิลาอาคูอาคูวาสเววะสวะเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังสมานามหาสมานามานุสามนุสุตตมากิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาถาคูหาลโยเทวายะ เยจาโลหิตวะตวาสิโนปะลาปาลัคคามหาปาลัคคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังสุกกากาลุมหาอารุณาอาคูเวคณาสาสหะ โอทาตะไคยะหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตะหาลัคชา มิสกาจายสัสสิโนทานายังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติ ทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวานังเคมิยาตุสิตายามากันทกาจายสัสสิโนลัมพิตกาลามเศรษฐาโชตินามาจะอาสวานิมมานรติโนอาคูอาถาคูปารนิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวานังสัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโน นามันวะเยนะอาขัดฉุงเยจันเยสัทธิสัทธิสาสหะปวุฒชาติมัคคีลังโอคาตินนะมะนาสวัง ทักขิทักทักเขโมขตะลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภามาปาลมัตโตจาปุตตา ปุตตาอิทธิมัตโตสหาสันสนังกุมาโลติโสจาโสปาคาสามิติงวานังสหัสภามะโลกานังมหาภามาพิติทติอุอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโนทัสเสเตทัสเสถะอิสลาอาคูปัจเจกากาวะสวัตติโนเตสัญจามานัตโตอาคาหาลิโตปริวาลิโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเถ สินเทเทเวสภามะเกมาละเสนาอภิกามิ ปัสสะกันนะหัตกันนะหัสสะมะมันทิยัง เอถาคันนะหัตถาพันธัตถาลาเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปาริวาเลถามาโวมุจจิถะโกจินัง อิติตัถะอิติตัต ตัถะมหมหาเสโน กันนะหะเสนังอเปสยิ ปานินาตาละมาหัจจะสาลังกัตวานะเพละวังยะผาปาวุสโกเมโคธนายันโตสวิชุโก ตถาโสปจุทาวัตติ สังกุโทอาสยังวะเส ตัญจะสัพพังอภิยายะวะวัคขิตวานะจักขุมาตโตอามันตายิสัทธาสาวเกสาสเนละเต มาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอัตตปมะกาลุงสุตวาพุทธศาสาสนัง วีตาลาเค หิปักกามุงเนสังโลมัมปิอัญชายุง สัพเพวิชิตะสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชะชะเนสุตาติ